ห้าสิบบาทเรากำไรจากไหนเขาบอกเปิดมาห้าสิบปีแล้วนะตอนนี้หน้าร้านอ่ะมีคนมาจดบิลของวันพรุ่งนี้ไปแล้วนะฮะ
ใช้คุณพี่เลยของคุณพี่อะยกไปเลย
อันนี้ห้าสิบบาท <laughs> โดนใช้ ห้าสิบบาทนะโต๊ะไหนจ๊ะ
เอาพี่นั่นแหละไปเลยโต๊ะไหนว่า
แป๊บนึงดิผมยังคุยไม่เสร็จเลยเอาผมขอกลับไปคุยก่อนแล้วกันเปิดร้านมาแล้วกี่ปีนะฮะ
ห้าสิบขึ้น
ห้าสิบปีขึ้นไป
เปิดสิบโมงปิดบ่ายสองแต่ว่าอาจจะหมดก่อนสักครึ่งชั่วโมงเนี้ย
อันนี้คือเนื้อวัวเลยใช่ไหม
เนื้อวัวสิ
เอาถามเฉยๆก็มันถูกอะห้าสิบบาทแต่กี้นี้ดูในหม้อหม้อเบลเลอร์เลยอยู่ที่ร้านตาทุมบางพลีสมุทรปราการนะเขาขายถูกแบบผมไม่รู้เลยนะว่าเอากำไรมาจากไหนคนเยอะมากตอนนี้เพิ่งสิบเอ็ดโมงนะต้องจองคิวเข้ามาแล้วนะตอนนี้สวัสดีครับ
มันจะไม่ค่อยมีเวลาคุย
ไม่ค่อยมีเวลาคุยนี่ดูออเดอร์คือวุ่นมากอันนี้คือยำสารพัดเนื้อใช่ไหมยำสามสิบบาท
จ่ายแล้วไปแล้วยามยาม
ลงเลย
โห
เยอะนะ
นี่เนื้อนี่เนื้อวัวมัวหมดเลยนะเนี่ย
เนื้อวัวลองไปกินเลยถ้าไม่ใช่เนื้อวัวไม่คิดตังค์
สามสิบบาทผมจ่ายได้ไม่เป็นไรเนื้ออะไรก็กิน
แล้ว
เชื่อไหมครับหมดนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับหม้อไฟนะเนื้ออย่างนี้นะฮะคือเยอะมากๆอันนี้แค่ห้าสิบบาทนะฮะมีไส้มีเอ็นมีอะไรครบหมดเลยนะฮะเนี่ยยำสารพัดเนื้อนะฮะสามสิบบาทแค่นั้นฮะไม่รู้ขายได้ไงมีไส้นะฮะมีผ้าคีริ้วนะฮะเนื้อนะฮะมีขอบกระด้งนะฮะกะเพราเนื้อเปื่อยนะเนื้อเปื่อยอย่างนี้นะไม่น้อยนะฮะไข่ดาวสามสิบห้าบาทเริ่มจากหม้อไฟก่อนเลย เฮ้ยเขาปรุงมาแล้วเจ้าหอมพริกผัดคือจริงๆแทบไม่ต้องปรุงเลยนะเข้มข้นอยู่แล้ว พริกป่นฮะสาดมาเนื้อนะฮะ เฮ้ยนุ่มมากโคตรดี เนี่ยบางที่ห้าสิบบาทในแค่สี่คำอย่างนี้ก็หมดแล้วนะนี่แบบมาเป็นหม้อไฟเลย ไปฮะขอบกระด้งนะฮะ คือตอนแรกผมดูรีวิวอ่ะห้าสิบบาทผมไม่เชื่อนะว่าจะได้เยอะใครอยากรู้ต้องมาลองเองนะฮะตาทุมบางพลีนะฮะ ใส่ไป นี่ใส่อีกชิ้นหนึ่ง ห้าสิบบาทนี่ผมก็กินได้สองคนสามคนเลยนะหม้อไฟอย่างนี้ที่อื่นต้องมีเป็นร้อยตับชิ้นอย่างเงี้ย งงมากเลยเขากำไรจากไหนเรามาลองที่ยำสารพัดเนื้อเนี่ยจานนี้สามสิบบาท เฮ้ยอร่อยรสชาติจะเป็นลาบน้ำตกขับรถมาจากนนทบุรีผมบอกเลยว่าคุ้มมากกะเพราเนื้อเปื่อยสามสิบห้าบาทรสชาติดีนะไม่เผ็ดไม่เค็มไม่หวานรสชาติกลางๆแบบดีอ่ะหอมกะเพราอะไรอย่างเงี้ยปรุงเพิ่มได้มาไข่แดงไข่แดงไข่แดงราดพริกน้ำปลานะ เป็นร้านที่คุ้มที่สุดแล้วนะบางทีแบบกะเพรายี่สิบอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้มีเนื้อมีอะไรให้อย่างเงี้ยอันนี้คือแบบโหจัดเต็มมากไม้คุณว่าเป็นร้านที่คุ้มที่สุดแห่งปีได้ไหม
ได้เลยนะ
เป็นร้าน
สองพันยี่สิบห้าเลย
เห็นเมนูเนื้อเขาเยอะแล้วอันนี้เป็นคะน้าไก่ไข่ดาวนะฮะผัดคะน้า อันนี้ก็สามสิบห้าบาทไข่ดาวฟองละห้าบาทเดี๋ยวนี้จริงๆก็หายากนะอย่างน้อยก็ต้องมีเจ็ดบาทสิบบาทอะ อร่อยนะคะน้าอ่อนดีอะ
ไปขู่ไปกินไปขู่ไป
อร่อยก็แบบพอมีกล้องมันต้องตรงเสียงหน่อย <laughs> คะน้าอ่อนแบบราดหน้าได้อะรสชาติของตามสั่งเขาอะจะไม่จัดจ้านมากแต่เราสามารถใส่น้ำปลาพริกเพิ่มเค็มเพิ่มเผ็ดได้เองส่วนตัวผมชอบเป็นคนชอบรสชาติอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีปรุงมาแบบหวานเกินเค็มเกินเผ็ดเกินอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นคนกินไม่ได้ไงเรียบร้อยนะฮะถูกมากน้ำฟรีด้วยนะบริการตัวเองร้านตาทุมบางพลีสมุทรปราการนะครับใครอยากรู้ว่าให้เยอะอย่างนี้จริงไหมนะครับมาดูกันได้ครับลุย